ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบครูบาอาจารย์ เรื่องเล่าตำนานคำสัตย์อธิษฐานของหลวงปู่ชอบ ฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ จังหวัดเลย พระอริยสงฆ์ผู้ทรงอภิญญา ท่านเคยปรารภถึงความยากลำบากในการสอนคน จนถึงขั้นเคยตั้งสัจจะวาจาไว้ว่า นับจากนี้ต่อไป ผู้ข้าสิบ่สอนไผอีก เพราะคนมันสอนยาก เว้นไว้แต่บุคคลนั้นเคยมีวาสนาเกื้อกูลกันมาในทางธรรมมาก่อน นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนฟังธรรมแล้วเข้าใจทันที แต่บางคนพูดเท่าไหร่ก็ไม่รับ เพราะวาสนาที่เคยเกื้อกูลกันมา ทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ใครที่เชื่อว่าตนเองพอมีวาสนาได้ฟังธรรมะของพ่อแม่ครูอาจารย์ พิมพ์กราบสาธุเพื่อบูชาคุณหลวงปู่กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้กับทุกท่านนะคะ Brighterday พลังใจดีๆ ที่ส่งถึงคุณทุกวัน